จุดคัดกรองต่อได้เลยนะฮะเชิญที่จุดคัดกรอง
ถ่ายรูป เอารูปอย่างเดียวแล้วก็จะกลับ
ท่านทำการตรวจสอบรายชื่อนะครับตรวจสอบ 13 หลักนะฮะให้เรียบร้อยก่อนนะครับเมื่อทุกอย่างถูกต้องเรียบร้อยนะครับก็ให้ท่านได้เดินตรงไปข้างหน้านะครับเพื่อทำการตรวจสอบคัดกรองนะครับตรงจุดคัดกรองท่านจะต้องเก็บบัตรให้เรียบร้อยด้วยนะครับทุกท่านที่เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้นะครับท่านจะได้รับบัตรนะครับ เก็บบัตรให้เรียบร้อยด้วยนะครับ แล้วก็ไปตามจุดคัดกรองนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่นะครับได้ปฏิบัติหน้าที่นะครับให้ความร่วมมือกับทุกๆจุดทุกๆขั้นตอนนะครับต้องขอบคุณ ทุกท่านครับที่ให้ความร่วมมือในครั้งนี้นะครับบริเวณโรงอาหารนะครับเดินตรงไปประมาณ150 เมตรนะครับเชิญท่านนั่งครับรับประทานอาหารเช้าตรงนั้นก่อนนะครับจากนั้นเวลาประมาณ 7:30 น.นะครับจะมีทางคณะเจ้าหน้าที่ครับได้เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้ไปนั่ง ซ้ายมือนะครับเป็นอยู่ ครับ เป็นฝั่งที่ปกฝั่งซ้ายนะครับกระเป๋าฝั่งซ้ายของท่านนะครับเมื่อท่านได้ติดบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ท่านได้เดินตรงไปข้างหน้านะครับเพื่อทำการคัดกรองนะครับตรงจุดคัดกรอง อยู่ด้านหน้านะครับท่านเดินตรงไปได้เลยนะ
เข้ารับเสด็จ พระองค์จะประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จมายังอาคารมิ่งปัญญา โรงเรียนบ้านโนนกุ่มมิตรภาพที่ 210 อำเภอสีคิ้วค่ะ ระยะเวลาที่เสด็จพระราชดำเนินเวลาประมาณ 30 นาที จะมาถึงที่นี่
ประทับพระราชอาสน์หนังสือที่ระลึกทอดถวายบนโต๊ะเคียงข้างพระราชอาสน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกราบบังคมทูลรายงาน ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเสด็จเข้าอาคารมิ่งปัญญาเสด็จไปยังห้องรับรองทรงลงพระนามาภิไธยบนแผ่นศิลาประทับพระราชอิริยาบถ และหลังจากนั้นเสด็จออกจากห้องรับรองและเสด็จเข้าห้องจัดแสดงนิทรรศการทอดพระเนตรนิทรรศการซึ่งนิทรรศการในวันนี้มีอะไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับนิทรรศการที่ได้จัดเตรียมให้พระองค์ทรงเสด็จทรงทอดพระเนตรธรรมชาติหุ่นยนต์กลไกศิราภรณ์การประดิษฐ์เครื่องประดับสร้างสรรค์แล้วก็กิจกรรมสวนพฤกษศาสตร์ค่ะ
ครับเป็นกิจกรรมที่พระองค์ท่านจะทรงทอดพระเนตรนิทรรศการนะครับที่อาคารมิ่งปัญญาและหลังจากนั้นนายสรพงษ์ชาตรีและผู้ช่วยศาสตราจารย์จุริพรเมขินไกรประทับรถยนต์พระที่นั่งไปยังโรงแรมแคนเทอรี่โคราชอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาวงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีครับ
ขอประชาสัมพันธ์ถึงเจ้าของรถทุกคัน ประชาสัมพันธ์ ถ้าช้ารถของท่านจะมีรถมายกต่อ
ถ้าท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับผ่านจุดคัดกรองบริเวณหน้าโรงเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านตามอัธยาศัย
ทางสำนักพระราชวังและผู้ดูแลในเรื่องความปลอดภัยทุกท่าน ขอความกรุณาทุกท่านนะคะได้ ขอกราบเรียนทุกท่านว่าในการเข้าเฝ้า รับพระราชทานเข็มที่ระลึกนั้นเพื่อเป็นการประหยัดเวลาและเป็นการลดเป็นการรักษามาตรการในเรื่องของโซเชียลดิส
ไม่ได้นะครับเรียนเชิญเลยนะครับแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับเรียนเชิญท่านได้ลงทะเบียนนะครับที่เต็นท์ด้านซ้ายมือนะครับจุดลงทะเบียน นะฮะมาตรวจสอบรายชื่อตรวจสอบเลข13หลักนะครับให้เรียบร้อยก่อนแขกผู้มีเกียรติแล้วนะครับขอความร่วมมือให้ท่านได้นำรถไปจอดบริเวณด้านนอกนะครับจอดด้านนอกนะครับ ให้ติดบัตรที่อกฝั่งซ้ายนะครับบริเวณกระเป๋าเสื้อนะครับหรือบริเวณอกฝั่งซ้ายของท่านให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็เดินตรงไปนะครับด้านหน้าจะมีจุดคัดกรองนะครับขอความร่วมมือจากทุกท่านนะครับได้ความร่วมมือตามขั้นตอนด้วยนะครับทั้งนี้เพื่อเป็นไปตามระเบียบแล้วก็ความปลอดภัยนะจากจุดคัดกรองของตนเองนะครับแต่เวลาประมาณ 7:30 น.นะครับท่านจึงจะเข้าไปนั่งได้นะครับตามจุดตรงนั้นก็ขอความร่วมมือจากทุกท่านนะครับได้ให้ความร่วมมือแล้วก็ปฏิบัติตนเป็นไปตามระเบียบที่ได้กำหนดเอาไว้นะครับด้วยความเคร่งครัดครับประชาสัมพันธ์ถึงท่านที่เป็นเจ้าของรถยนต์นะครับท่านที่ใดที่ท่านมาจอดบริเวณ ตั้งแต่แยกไฟแดงเข้ามานะครับ ตลอดแนวถนนจนกระทั่งถึง สุดแนวรั้วนะครับ ขอความกรุณาให้ท่านได้ขยับรถของท่านด้วยนะครับบริเวณนี้ขอความร่วมมือนะครับไม่ให้จอดนะครับ ท่านจะต้องนำรถไปจอดตรงจุดบริเวณที่ทางฝ่ายจัดได้จัดเตรียมเอาไว้นะครับ อีกสักครู่หนึ่งถ้าท่านไม่มาขยับนะครับ จะมีรถมายกรถของท่านไปนะฮะต้องขอความร่วมมือด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือครับ นะครับทั้งสองท่านนะครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
เดินรอบๆนะคะให้เรียบร้อยก่อนนะคะก่อนจะเข้าประจำจุดที่นั่งนะคะ ที่จุดที่นั่งเราจะมีป้ายชื่อติดให้ท่านทุกท่านเลยนะคะ
ครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญ
เรียนเชิญผู้มีเกียรติเลย เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติที่เข้ามาบริเวณโรงเรียนนะคะ มาที่จุดลงทะเบียนด้านซ้ายมือของท่านนะคะ ลงทะเบียนเสร็จเดินไปอีกสักประมาณ
ครับขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับท่านที่เดินทางมาถึงนะครับเรียนเชิญท่านที่จุด ลงทะเบียนนะครับโต๊ะแรกซ้ายมือนะครับให้ท่าน ที่ฝั่งซ้ายของท่านนะครับให้เรียบร้อยนะครับ ให้เรียบร้อยจากนั้นครับให้ท่านได้เดินตรงไปที่จุดคัดกรองนะครับ
ยวนและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการการจัดการเรียนการสอน การสอนทุกกลุ่มสาระจนได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของโรงเรียนให้มีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นปรับปรุงแก้ไขบริเวณโดยรอบโรงเรียนให้น่าดูน่าอยู่น่าเรียน มุ่งเน้นให้โรงเรียนเป็นศูนย์กลางในการให้บริการชุมชนในด้านต่างๆจากการพบปัญหา เห็นว่าการผุพังของอาคารเรียนและโรงอาหารมีที่นั่งไม่พอเพียง กับ จำนวนนักเรียนที่มีปริมาณมากขึ้นทุกๆปี จึงได้ดำเนินการของงบประมาณในการจัดสร้างโรงอาหารขนาด 500 ที่นั่ง ด้วยงบประมาณ 6,715,000 บาท ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2560 และดำเนินการของงบประมาณในการจัดสร้างอาคารเรียนแบบ 318 ลทับ55 กไก่ จำนวนเงินรวมทั้งสิ้น 21,978,000 บาท เป็นอาคารเรียนสูง 4 ชั้น จำนวน 18 ห้องเรียน อาคารมิ่งปัญญา หมายถึงอาคารที่เป็นแหล่งความรอบรู้อันเป็นมงคล และพระองค์ท่าน ยังทรงพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธประดับที่ป้ายชื่ออาคารพระราชทาน เป็น
นั้นท่านมีดำริว่ารั้วโรงเรียนทางฝั่งทิศเหนือและถนนลาดยางโดยรอบบริเวณโรงเรียนเสื่อมโทรมและผุพังตามกาลเวลาไม่ปลอดภัยและไม่สะดวกต่อการเรียนรู้ของนักเรียนจึงได้ดำเนินการจัดหางบประมาณในการก่อสร้างโดยการสนับสนุนงบประมาณจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ท่านได้ทราบค่ะ ลำดับที่ 1 นาย
158 ครับผู้บริหาร
ได้รางวัลอะไรครับ ได้รางวัลอะไร
ได้เกียรติบัตร ได้รับป้ายพระราชทานก่อนจากนั้นเราก็ทำ สารงานต่อ ได้รับเกียรติพระราชทาน ระดับ ที่สูงสุดคือระดับ2ค่ะที่จะต้อง มีผู้ศึกษา2ชนิดแต่ตอนนี้ของเรามีผู้ศึกษา1ชนิดคือค่ะทำแทน แล้วเราก็ ทำงานและผ่านการประเมิน สูงสุดก็คือก2ค่ะเกียรติบัตรที่2ค่ะแต่ต้องมีผู้ศึกษา2ชนิดและมีผลงานคือประโยชน์แท้แด่มหาชนจากงานวิจัยจากการศึกษาของเราไปสู่ชุมชน
เกือบแล้วนี่
ค่ะ กำลังสานต่อค่ะ
เป็นดีแล้ว
ค่ะ
โรงเรียนไม่เกียรติ
ค่ะ
อันนี้ของเรียนเรา
โรงเรียนเรา
โรงเรียนที่นี่
ท่านโรงเรียน
โรงเรียนเราเลยนะ
เป็นโรงเรียนเราเอง
เป็นผ้าอะไร
เป็นผ้าไทยยวนเป็นผ้าของท้องถิ่น
ไทยยวนสาเหตุเพราะ
ไทยยวนก็คือเขาเป็นคนอพยพมาเป็นคนตั้งเดิมคือเป็นคนยวน
มาอยู่สีคิ้ว
ครับมาอยู่นี่ครับมาอยู่ในหมู่บ้าน
มาอยู่สีคิ้วเป็นคนยวน
ครับเขาเลยรักษาวัฒนธรรมที่ยังสืบทอดที่ยังสามารถที่จะนำพูดได้คือเรื่องของภาษา
ภาษายังใช้ไหม
ภาษาเป็น
ภาษาที่
คล้ายทางเหนือครับ
ภาษาลื้อภาษายวนครับ
อันนี้ของสัญญาสิ่งแวดล้อมก็จะมีให้เป็น
210 อยากจะ ได้ อธิบาย และชี้แจงนะครับให้ทุกท่านได้เข้าใจโดยพร้อมเพรียงกันเพราะในช่วงพิธีการนั้นจะงดใช้เสียงการประชาสัมพันธ์ทั้งหมดเลยนะครับให้ พิธีการตามหมายกำหนดการนั้นเป็นไปโดยอัตโนมัติเลยนะครับช่วงนี้ ท่านผู้บริการจิตจา
ใดทั้งสิ้นซึ่งเป็นระเบียบปฏิบัติของสำนักพระราชวังนะคะขั้นตอนหมายกำหนดการเมื่อเสด็จมาถึงจะเป็นไปโดยอัตโนมัติแต่การเป็นไปโดยอัตโนมัตินั้นเราทั้งสองคนขออนุญาตนัดแนะส่วนการลุกขึ้นเดินนั้นเราจะเชิญครั้งละแถวเริ่มจากแถว A ซึ่งแถว A จะมี 22 ท่านเริ่มจากคุณพันนีต่างทองไปจบที่คุณปราชญ์ฤชากรนาคจันทึก
นะครับเพราะว่าแถวหน้าเนี่ยจะเป็นแถวที่นั่งชุด A จะเป็นชุดแรกนะครับที่จะเข้ารับเข็ม ที่ระลึกพระราชทาน ต่อเบื้องหน้า
มอบเข็มที่ระลึกพระราชทานกับผู้มีอุปการะคุณ ดิฉันขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอสีคิ้วท่านเมธีกาญจนสุนทรได้เปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพ